อันนี้แม่น้อยนั่งเบิ่งนะคะ นั่งไปนั่งมานี่ค่ะ ละอยู่นี่ ก็เลยถามสามีว่าเสียดายบ้านหลังนี้เนาะ คือบ่มีไผเบิ่ง บ่มีที่ดินเปล่า มันเป็น เห็นบ่คะ มันมีแบบว่าพื้นที่เปล่า ก็เลยว่าเขาคือบ่เฮ็ดหยังกัน พระสามีก็เลยเว้าให้ฟังค่ะ ประวัติศาสตร์ มันเป็นร้านค้า เป็นปั๊มน้ำมันแต่ก่อนนะคะ แล้วก็สามีเพิ่นก็บอกว่าค่อนข้างที่จะบูมเป็นพอสมควรค่ะ ค่อนข้างที่จะบูม หมายถึงว่าค้าขาย ขายดีค่ะ ขายสากกะเบือยันเรือรบ ขายทุกสิ่งของทุกอย่าง ก็อาหาร แต่พวกเสื้อผ้าของสด อาหารการกิน พวกเครื่องตกแต่งในบ้าน ซ่อมแซมบ้าน สร้างบ้าน ทุกสิ่งทุกอย่าง หม่องนี้มีหมดค่ะ แล้วทีนี้เพิ่นก็เลยเว้าให้ฟังว่าประวัติศาสตร์มาจั่งใด ไปจั่งใดเนาะค่ะ มันน่ะก็เลยว่า เอ้า เป็นจั่งใด เพิ่นก็เลยว่า ครอบครัวนี่แต่ก่อนน่ะขายของขายดีแฮง ทุกอย่างของดี เพราะว่าสมัยแต่ก่อนเมื่อประมาณ 30 กว่าปีที่ผ่านมา เพิ่นว่าจั่งซี้นะ จะบ่ค่อยมีร้านค้าใหญ่คือแบบนี้ สมัยแต่ก่อนคือว่าใหญ่ คือสองห้องคูหานะคะ ชั้นเดียว สองห้องคูหาก็ถือว่าใหญ่ เพิ่นว่าจั่งซี้นะคะ คืออยากได้หยังก็มีทุกอย่าง คือโตมันอยู่ใน อันนี้บ่แม่นในโตเมืองคอกนะคะ อยู่ใกล้กับเมืองคอก แต่ว่ามันเป็นแบบเป็นเมืองน้อยๆ เมืองหนึ่งนะคะ ด้วยที่ว่าพ่อเป็นคนเฮ็ดกิจการขายของทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขายแบบว่าพอสิ้นพ่อไปนะคะ แต่ว่าแม่เพิ่นว่า ขอโทษค่ะ จะเวียนหัว พ่อสิ้นแม่ แล้วก็แม่อาจจะเสียก่อน แล้วก็มาพ่อสิ้นพ่อ พอจากสิ้นพ่อก็ลูกก็ คือเอิ้นว่าหยังหนอ แก่งแย่งมรดกค่ะ แก่งแย่งมรดกก็คือว่าบ่มีผู้ใดอยากได้ร้านค้า เพราะหยัง ร้านค้าต้องเฮ็ดแค่นั้นเฮ็ดนี่นะคะ ต้องขายแต่นั้นขายนี่ มีแต่คนอยากได้ส่วนแบ่งเงิน คือแบบบ่อยากเฮ็ดหยังแต่อยากได้เงินนะคะ แล้วทีนี้ก็จะประกาศขาย จะประกาศขาย ลูกคนหนึ่งก็ว่าก็บ่ยอมให้ขาย แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ สองคนก็ว่าให้ขายได้ ก็แย่งกัน แย่งกันค่ะ ก็คือว่าถ้ามีการแย่งแบบนี้ เขาก็บ่มีผู้ใดซื้อนะคะ ก็บ่มีผู้ใดซื้อนำเขา ผ่านไปเวลาประมาณอยู่ 30 ปี สามีเพิ่นว่า ทางล่าสุดที่แม่น้อยเห็นประมาณอยู่ 4-5 ปีที่ผ่านมา เขาปิดป้ายประกาศขาย ก็เลยเบิ่งราคากันนะคะ ว่าราคาประมาณเท่าใด ประมาณตกอยู่บ้านเฮาก็ประมาณอยู่ที่ล้าน บ่แม่นล้านบ้านเฮา ราคาอยู่นี่ประมาณล้านนะคะ เพราะมันมีปั๊มน้ำมันอยู่นี่ ปั๊มน้ำมันบ่สามารถที่จะเปิดได้ง่ายๆ ค่ะ ถ้าเกิดบ่มีปั๊มน้ำมันเก่า ร้านเก่า คือร้านนี้ค่ะ เพิ่นมีปั๊มน้ำมันนะคะ ก็สามารถที่ ก็คือนักธุรกิจเขาอยากเปิดปั๊มในหมู่บ้านนะคะ เพราะว่ากฎหมายอยู่นี่นะคะ เพิ่นจะบ่ให้เปิดปั๊มน้ำมันใหม่ที่อยู่ใกล้หมู่บ้านนะคะ เพราะว่าเพื่อป้องกันอันตรายเวลามีหยังระเบิดเกิดเพลิงนะคะ ก็เลยสิบ่ให้มีปั๊มน้ำมันใหม่เกิดขึ้น ก็คือว่าเขากับนักธุรกิจเขาพยายามที่ขอซื้อจุดนี้ค่ะ กะซื้อบ่ได้ค่ะ ก็คือตกลงกันบ่ได้ค่ะ มรดกก็คืออยู่ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นกลางที่ว่าปล่อยร้างบ่มีความหมายนะคะ น่าเสียดายเนาะค่ะเนาะ เงินบ่แม่นน้อยๆนะคะ ในช่วงที่บูมนะคะ มีคนมาขอซื้อ เพราะธุรกิจ นักธุรกิจเขามาขอซื้อนะคะ 10 กว่าล้านยูนะคะ 10 กว่าล้านยู คิดเป็นเงินบ้านเฮาก็หลายร้อยล้านนะคะ หลายร้อยล้านนะคะ แต่ก็คือว่าค่ะ สามพี่น้องตกลงกันบ่ได้ค่ะ ก็คือว่าต่างคนต่างอยากเป็นผู้ครอบครอง แต่ว่าบ่อยากเฮ็ดหยัง จากที่ร้านค้าที่ขายของ ขายของดีนะคะ ขายของดีบูม ขายแบบว่าขายดีแฮงค่ะ พนักงานเป็น 30-20 คนค่ะ 30-20 คนในสมัยแต่ก่อนก็ถือว่าหลายนะคะ สมัยเมื่อ 30 กว่าปีนะคะ ก็ถือว่าหลาย แล้วก็ตอนนี้เพิ่นก็เลยว่าพวกลูกๆนะ อาจจะอายุหลายกว่าประมาณ อายุประมาณอยู่ที่ 60 50 60 70 นะคะ 60 พุ้นนะ เพราะว่าช่วงตอนนั้นก็คือลูกก็อายุหลาย ก็อายุประมาณกัน 20 30 นะคะ ที่ในช่วงที่แก่งแย่งสมบัติกันนะคะ กะพอสิ้นแม่สิ้นพ่อก็คือมาแก่งแย่งกันเลย แม่น้อยถึงบอกว่า เนี่ยนะคะ ด้วยความสมบัติ ถ้าเกิดลูกหลานบ่ปรองดอง บ่ปกครอง บ่พร้อมนำกันนะคะ จากสถานที่ที่มีมูลค่าก็กลายเป็นมูลค่าศูนย์นะคะ ก็คือบ่สามารถเฮ็ดหยังได้ ก็คือบ่มีผู้ใดที่จะ ลูกหลานในสามคนนะคะ บ่สามารถที่จะเข้ามาในจุดนี้ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผู้ใดมาคนหนึ่งสองคนก็ฟ้องร้องคนที่มาเยือนนะคะ ก็คือบ่สามารถที่จะเฮ็ดอิหยังให้เป็นเกิดประโยชน์ เกิดผลประโยชน์ได้ค่ะ ก็คือปล่อยร้างไว้ ตอนนี้ก็บ่มี ถึงจะราคาจะเป็นร้อยล้านก็บ่สามารถที่จะเฮ็ดหยังได้ค่ะ ถามว่านักธุรกิจเขาอยากได้บ่ จุดนี้อยากได้นะคะ เพราะว่ามันมีปั๊มน้ำมันเก่าอยู่นี่ สามารถที่จะเฮ็ดเป็นร้านค้า เปิดปั๊มน้ำมัน แล้วก็คล้ายๆกับว่าบ้านเฮานะคะ ปั๊มน้ำมันนะคะ บ้านเฮาถือว่าโชคดี จะเปิดปั๊มน้ำมันก็เปิดได้ง่ายๆ แต่ว่าอยู่นี่หาสามารถที่จะเปิดยากแฮงค่ะ ถ้าบ่มีปั๊มน้ำมันเก่าก็คือไลเซนส์นะคะเนาะ ก็คือแบบว่าเขาเอิ้นว่า บ้านเฮาไลเซนส์ อยู่นี่เอิ้นว่าไลเซนส์ บ้านเฮาเอิ้นว่าหยังเนาะ แม่น้อยขอโทษหลายๆค่ะ คิดบ่ออกนะคะ ก็คือว่าถ้าบ่มี ก็บ่สามารถที่จะอยู่ๆจะมาเปิดก็คือบ่ได้นะคะ เพราะมันต้องทำเรื่องขอร้อง ทำเรื่อง เดินเรื่องขอร้องว่าขอผ่านบ่ผ่านนะคะ ถึงจะมี โอ้ย มัน <laughs> มือสั่น ในระหว่างรอในการที่จะไปธนาคารนะคะ ก็เลยมาเอาเรื่องนี้มาให้เบิ่งนะคะ เพราะแม่น้อยเห็นพื้นที่ว่าง แบบว่าพื้นที่ว่างเป็นแบบว่าเป็นดินเปล่านะคะ ก็เลยว่า อู้ย อยากเสียดาย อยากปลูกผักปลูกหญ้านะคะ ถามว่าโดนไป ถ้าเกิดสามพี่น้องเพิ่นสิ้นลมไปนะคะ แต่บ่ถึงว่าเขาจะยึด ก่อนเขาจะยึดน่ะ คือเขาจะ แม่น้อยขอโทษค่ะ แนมเบิ่งว่ามื้อใดเพิ่นจะเปิดนะคะ กลับมาเฮ็ดทำการนะคะ ก็คือรัฐบาลเขาก็จะหาญาติข้างเคียงก็คือลูกหลาน ถ้าลูกหลานมี ถ้าเกิดว่าสามคนแต่งงานแล้วมีลูกก็โอเค ลูกหลานได้รับ ถ้าเกิดลูกหลานบ่มี บ่ได้รับก็คือญาติข้างๆ ก็คือญาติโกโหติกาข้างๆ ต่อไป ถ้าเกิดบ่มีก็คือในที่สุดก็คือจะเป็นของรัฐบาลค่ะ ถึงในเงินที่ 100 ล้าน 1,000 ล้านนะคะ ค่ะ คือเป็นของรัฐบาลไปนะคะ จากพื้นที่ที่มีราคาสามารถทำการทำเงินได้ก็คือสูญเปล่าโดยบ่มีประโยชน์ จะเป็นตาเสียดายเนาะค่ะเนาะ ทรัพย์สินที่พ่อแม่สร้างมาให้ลูกหลานนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกสบาย บังเอิญว่าลูก เพิ่นว่าเจเนอเรชันที่ 3 ก็คือว่า เจเนอเรชันที่ 3 ภาษาไทยบ้านเฮาว่าหยังเนาะ แม่น้อยขอโทษนะคะ บรรพบุรุษที่ 3 บรรพบุรุษที่ 3 ก็คือลูกหลานคนที่ 3 ถ้าบรรพบุรุษสร้างสมบัติไว้ ลูกหลานรุ่นที่ 3 จะทำลายอยู่นี่นะคะ จะทำลายก็คือว่าเขาค่อนข้างที่จะอยู่กินอยู่สบาย อยู่สุขสบาย แล้วบ่อยากสานต่อนะคะ บ่อยากเฮ็ดงานต่อ ก็ค่อนข้างที่จะมีหลายร้านค้าค่ะ ที่แม่น้อยเห็นนะคะ ที่ว่าเปิดมาโดน แล้วก็ค่อนข้างที่จะมาปิดในรุ่นหลาน รุ่นลูก รุ่นหลาน รุ่นเหลน มาปิดรุ่นเหลนนะคะ แล้วก็ซึ่งแม่น้อยก็เคยถามสามีว่า เพราะว่าทั้งฝ่ายแม่ย่ากับฝ่ายปู่นะคะ ถ้าย้อนเวลาไปเมื่อประมาณแต่ก่อนนะคะ รุ่นปู่ย่าตายายแต่ก่อนนะคะ เพิ่นค่อนข้างที่จะเป็นคนมีเงินนะคะ และเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนำเหล้านำไวน์เข้ามาในประเทศ แล้วก็เห็นบ้านเก่าเพิ่นนะคะ รูปบ้าน บ้านเก่าเพิ่น อยู่นี่เขาจะเสียเงินด้วยที่หน้าต่าง หน้าต่างหลาย เสียภาษีหลาย เสียเงินบ้านหลายนะคะ แม่น้อยก็เห็นรูปบ้านของปู่ ปู่ของปู่ ปู่ทวดของเพิ่นนะคะ ก็คือว่า ก็คือยังค่อนข้างที่จะรวย ฐานะดี มีกิจการการงานทั้งสองฝั่ง ฝั่งฝ่ายไปไสหมด แล้วก็พื้นที่ดินของปู่ ที่ดินของพ่อของปู่ พ่อของพ่อนะคะ พ่อของปู่ เพิ่นก็มีที่ดิน มีไฮ่นะคะ ก็ขาย ขายไป เพราะเพิ่นคิดว่าลูกหลานอาจจะบ่เฮ็ดพะนะ ก็คือว่าดินตรงนั้นก็คือมาถึงตกยอดตกทอดมาตั้งถึงปู่ของปู่ ก่อนจะมาถึงพวกรุ่นของปู่ <laughs> รุ่นของปู่งงบ่คะ ก็คือพ่อใหญ่ของปู่ พ่อใหญ่ของปู่ เพิ่นมาทำลายในกิจการที่เคยการค้าขาย นำพวกไวน์ พวกเหล้า พวกหยังเข้ามานะคะ ก็คือสูญเสียไป แล้วก็พอมาถึงรุ่นปู่ก็คือบ่มีหยัง มาถึงรุ่นแม่น้อยบ่ต้องเว้าถึง หาเอาเองเพิ่นว่า <laughs> นะคะ ก็ถึงบอกว่ามาน้อยก็เลยมาเว้าให้ฟังว่า มรดกการเงิน มีเงินมีทองเนี่ยบ่เข้าไผ หรือมีเงินทองเนี่ยบ่เข้าไผ มรดกบ่เข้าไผเนาะค่ะเนาะ แก่งแย่งกันในสุดท้ายแล้วก็บ่มีไผได้ ก็สูญเสีย ทั้งๆ ที่เดินเรื่องฟ้องร้องกันนะคะ ก็มีเงินกันเป็นหลายล้านอยู่เด้อค่ะ แต่ละครอบครัวออกข่าว ถึง อ้าว สามีคือฮู้ เพราะมันออกข่าวนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ แล้วก็ครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะดังนะคะ เพราะว่าสมัยแต่ก่อนมีหยังเกิดขึ้น ก็คือจะลงข่าวหนังสือพิมพ์นะคะ เพราะว่าคนอยู่นี่เพิ่นจะมักอ่านหนังสือพิมพ์ แล้วก็จะมักฟังข่าว มักฟังข่าว เวลาข่าวของบ้านเพิ่นก็คือ เฮาบ่สามารถที่จะเว้าหรือมีหยังได้ คุยกันได้ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างต้องเงียบสงบ แล้วก็ให้เพิ่นฟังข่าว เพราะว่าเพิ่นอยู่นี่เพิ่นจะฟังข่าว แล้วก็เบิ่งข่าว แล้วก็อ่านหนังสือพิมพ์ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องหยังเกิดขึ้นนิดหน่อยก็สิลงหนังสือพิมพ์ค่ะ แล้วก็หนังสือพิมพ์ค่อนข้างที่จะติดตามครอบครัวนี่ค่ะ ครอบครัวนี่มีการขยับขยาย มีหยังมีนี่แน่ก็สิลงข่าวหนังสือพิมพ์ เพราะว่าคนเขาก็อยากสิฮู้กันค่ะว่าพื้นที่บ้านกิจการตรงจุดนี้ล่ะ สรุปแล้วผู้ใดเป็นคนได้ สรุปแล้วเป็นจั่งใด ตกไปหาไผ คือตอนนี้ก็คือว่าติดแหงก บ่มีไผสามารถที่จะเฮ็ดหยังได้ ก็คือว่าลูกสาวสิไปเดินเรื่องเฮ็ดหยัง ลูกชายก็มาค้าน ก็คือว่าเอื้อยสิเฮ็ดหยัง น้องกับอ้ายก็มาค้าน อ้ายสิเฮ็ดหยัง น้องสองคนก็มาค้าน คือต่างคนต่างค้านไป ค้านไปค้านมา ก็คือสรุปแล้วพื้นที่นี่ก็คือบ่สามารถที่จะเฮ็ดหยังได้ บ่สามารถที่จะเฮ็ดเป็นประโยชน์ ผลิตเงินผลิตทองมาได้ ก็คือจบอยู่แค่นี้ แล้วก็พอตกไปรุ่นลูกรุ่นหลานนี่ มันจะมีปัญหาบ่ ถ้าเกิดว่าพ่อแม่เสื่อมลูกเสื่อมหลาน ให้ลูกหลานคัดค้านในพวกนี้ค่ะ ก็คือสูญเปล่า ก็สิเป็นของรัฐบาลไปโดยปริยายค่ะ ในขณะนี้แม่น้อยก็รอพนักงานเขามาเปิด ก็ยังบ่ทันเห็นมาอยู่ค่ะ แล้วทีนี้เปิดข้างในแล้ว เปิดแล้ว โอเพ่น ไปค่ะ แม่น้อยก็สิไปแล้วค่ะ <laughs> เว้าไปเว้ามา ไปแล้วมีเพิ่นนั่งแนมแม่น้อย เพิ่นนั่งหัวแม่น้อย ไปละค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ แม่น้อยเรื่องหยังดีๆ สิมาเว้าให้ฟังค่ะ มื้อนี้สอดรู้เรื่องลูกหลานเพิ่น <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ เจ้าคือสิได้ยินข้อยเว้าอยู่ ไปกันค่ะ